สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอาอาหารมาให้น้องกระรอกมารับชมนำกันเด้อ นี่มีแก้วมังกรบักฝรั่ง ส้มบักหุ่งมาเบิ่งนำกัน นี่มานั่งอยู่กับจั่วตับน้อยตับใหญ่ แม่นบ่
แม่น
บ้านเจ้ามีบ่กระรอกจั่งซี้
มี
จักโตบ้านเจ้า
เบิดเอาไปจักเหรอเขาหญิงมั้ง
บ่ มีสีหยังแหน่กระรอกอยู่กวางสี
สีแดงแหละ
สีอื่นบ่มีบ่สีดำบ่มีบ่
โอ้โห
อยู่อุดมสุขเด้ มีบ่อยู่อุดมสุข
บ่มีแล้ว บ่มีก็หัว
คือว่าจ่าเห็นจ่าเพียรเลาเลี้ยงอยู่
มีแต่กระแตวะ
แม่น สองโต
สองโต นี่นี่ลงมาแล้ว บักเกี้ยงมันมักแนวนั้นหมอนี่โอ้เอาไปแล้วเอาบักม่วงขึ้นไปแล้ว ส่วนหลายมันคาบขึ้นไปกินแต่กกไม้แล้ว นี่หมอนี่เต้นลงมาอีกแล้ว อืม บักมังกรก็กินอยู่บ่ปานใด เพิ่นมีตัวเลือกเด้เพิ่นมักกินบักม่วงส่วนหลายมักกินบักม่วงสุก บักม่วงนี่มักอีหลีบักม่วงกับบักเกี้ยงนี่มันมักกิน
มันก็บ่กิน
อือ มันก็กินอยู่บ่ปานใดเห็นบ่ มันต้นเราปะไว้เห็นบ่ยังเป็นแท่งอยู่มันกินบ่ปานใด
<laughs> นวดขนาดแก๊กเลยวันหนึ่ง
หนูมักหนูกับกระแตมักกินมันแต่ว่ากระรอกกินอยู่บ่ปานใดนี่แต่ว่ามันกินบักเกี้ยงเห็นบ่
มากินบางหมูมันอิ่มละ
น่ะ อือ มันกินบักเกี้ยงมังกรมันบักมังกรแก้วมังกรมันก็กินคือกันแต่ว่าบักเกี้ยง ถ้ามีบักเกี้ยง กับบักมังกรมันสิเลือกกินบักเกี้ยงก่อนกินบักเกี้ยงเบิดแล้วมันจั่งสิกินบัก
มันก็ชกกันนะ
มันสิยกอย่างไรนะ
มังกรนะ นี่คาบขึ้นไปกินเทิงกกไม้นะนั่น หมอนี่หมอนั้นคาบไปหมอนี่ลงมา ทักทายสวัสดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อ
เอาเดียวเรียก
อ่าเข้ามาเบิ่งนำกัน
นี่นี่
หมอนี่ก็ดมดม
มันจะได้
หน้าดมหน้าดมหลัง เต้นขึ้นเต้นลงอยู่
ฮะ มันหนาสูงหรือเปล่า
ไม่ค่อยไม่เจ้า
ถ้าบ่สิกินเช็กความมั่นใจแหน่
บ่เห็น จำพอขันซื่อ
นานนานนานหมอนี่ปีนเครือ พอได้เบิ่งแกะแก้เหงาอยู่เดะ เต้นกะยองกะแยคันสิเอามาเลี้ยงก็ มันก็บ่ลึงเรา อยากได้มาเลี้ยงอยู่แถวนี้มันเต้น ปล่อยมันไว้เทิงกกไม้ให้มันเต้นแต่มันบ่คันเราเลี้ยง
<laughs> แต่นะ
อือ คันเราเลี้ยงมันแต่น้อยแม่นอยู่ดอกเราเลี้ยงมันคุ้น เลี้ยงมันคุ้นแต่น้อยเราก็ปล่อยมันอยู่กกไม้นี่เราก็เอาอาหารให้มันกินเต้นกะยอกกะแยกแถวนี้
มันเต้น ก็
คันเราใหญ่จั่งซี้เราเอามาเลี้ยงมันบ่อยู่ดอกมันย้าน เพราะว่าเป็นมันเป็นสัตว์ประเภทที่ว่า มันย้านคนอยู่แล้วนะ
มันเต้น
อืม
ใส่ก็มาคงกินเบิร์ดฮะก็ ใช้ควบคุมหาไทยหน้าเลย
ยังว่าจับเอามาไว้มื้อนั้นยังปล่อยมันเบิดอีโตนมัน จับมาขังไว้แล้วก็ว่าสิเลี้ยงมัน
ตัวหน่อย
หึ แม่น
ตัวยังแดง
แม่น ก็เลยปล่อยมันเบิดแหล้ว บ่ ปล่อยมันเลี้ยง ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ บ่ ก็ไปจับไปขังมันก็อีโตนมันว่า เลี้ยงไว้จั่งซี้แหละ
นี่คือก่อนน้ำเกลือนุ่มของมาเอาของอีช่างนะ
เออคันเราเลี้ยงเลี้ยงแต่น้อยแม่นอยู่ดอก
ของสัตยา
เลี้ยงแต่น้อยนะเรา เราก็ปล่อยมันอยู่นี่มันก็อยู่นำเรา มันก็ลึงเคย คันใหญ่แล้วมาเลี้ยงมีแต่ใส่กรงก็อีโตนเว้ย มันก็บ่เป็นอิสรภาพอะ
เขาเลือกไปหน่อยใช่ไหม
แม่น เลี้ยงแต่น้อยเราก็ปล่อยมัน มันก็มาหาเราสบาย นี่มันเป็นสัตว์ป่าแล้วเราไป มันใหญ่แล้วเรามาปะ มาไว้มันก็บ่อยู่นำเราคือเก่า มันก็ไปป่ามันคือเก่า
ทำยังหน่อยใคร
แม่น คันเลี้ยงแต่ตอนยังน้อยพู้นมันคุ้นเรา มันต้อง พวกนี้มันต้องเชื่อใจเราเดะ ต้องเฮ็ดให้มันเชื่อใจ คันใหญ่แล้ว
ใส่ทาไทยหน้าอ่ะตัวมันอยู่ข้างมาคงเต็มใส่
คันใหญ่แล้วจั่งเอามาเลี้ยงนี่ โอ้ บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
ตัวแม่กับตัวผู้ใส่ทาเลย
เห็นบ่ซุนั้นเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ประมาณ ขังไว้ประมาณ เอามาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ แล้วก็ปล่อยไป มันก็อยู่อยู่ดอกอยู่ ปล่อยมันไว้มันก็ขึ้นแต่กกไม้นั่น
เกลือนุ่มมือ
แม่น บัดนี้สุดท้ายมันอันน่ะ หมาไล่มัน มันก็เลยเข้าไปอยู่ในป่าคือเก่า
แต่ตอนไหน
เบิ่งทิศสองสามทิศก่อน
มันอยู่หมองนี้
แม่นอยู่แถวนี้แหละ มันเห็นเราถือหมากไม้มันก็แล่นนำโลดเดะ มันเห็นเราถือหมากไม้มันก็แล่นนำโลด
นั่นจะกินนะ
อื้อแม่นแล้วอยากกินเราก็เอา
กินมัน
ให้มันกินมันก็กิน กินแล้วมันก็ขึ้นไปนอนเทิงกกไม้
โยนให้มันเนอะ
บ่ก็ปลงไว้ง่าไม้มันก็ลงมาเอา
คือว่าคือว่าเอามือแม่ใช้
บ่มันบ่กล้า
กิน
มันบ่คือเราแอบ คันเราแอบเราฝึกมัน แอบมัน หัดมันซุมื้อมันก็ลึง เห็นบ่เขาเลี้ยง ไปไสมันก็ไปนำ ไต่แขนไต่หัวเราโลดแหละ เราจับมานอนนอนนำเราโลดนะ คันเราฝึกมันแต่น้อย นี่คันมันเป็นแบบคือเราให้อาหารคือจั่งซี้ มันอยู่ในป่าจั่งซี้นี่
ถ้ามาบ่มีเช็คพักวะเอา
โอ้ อ่า คันมันมันมันย้านเราซ้ำ นี่เราเอาหมากไม้ไปปะไว้นี่ คันเรานั่งอยู่มันก็บ่ลง เราต้องย่างออกมามันจั่งลงมากิน
ใช่นั่นแหละ
นี่กระรอกนี่ก็หลายตัวอยู่เดะ
เขาเรียกแต่ตรงโอ้หมู
หลายสมควรอยู่
เกลือนุ่มขึ้นแล้วก็เอื้อนมาเอามากินผักตัวเด่น
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไป เดี๋ยวมื้ออื่นสิตัดเอาไม้ไผ่ไป
เนี่ย
สิไป อ่า ขึ้นเบิ่งรังมันเผื่อมันมีลูก คันมีลูกน้อยก็เอามาเลี้ยงแต่น้อย
ฝึกเลย
ฝึกมันแต่น้อยเล่นอยู่นี่
ซื้อเข็มซื้อเข็มมานะแล้วดูหนึ่งใส่
ก็พอได้เบิ่งมันอยู่ได เพราะว่าเราต้องเอามาเลี้ยงไว้นำแหน่
ดูหนึ่ง
เพราะว่ามันสิสูญพันธุ์นะ
ลูกยังไง
มันอันนั้นนะ
เพิ่นน่ะ
ย้านเขาเจ้า บางครั้งคือช่วงหนึ่งเขาเจ้ามาใส่แห้ว ตีโตนมันก็ดับไปนำ แต่กี้กระรอกหลายบ่หลายมันคุ้นเป็นคุ้น บัดนี้คนมายิงมาใส่กับใส่แห้ว
อ่าฮะจังยะ
มันก็ย้านมันก็แตกตื่น
อันนั้นเพิ่นน่ะพออันตัวนั้นละเสียแล้วละได้
มันก็แตกตื่นแหน่ เราเอาอาหารให้มันนี่เราก็
แต่เกลือเกลือนุ่มมัน แม่
อยู่ใกล้มันก็ยังบ่ลง เราต้องนั่งย่างออกมาไกลไกล เพราะเขาเจ้าอันนั้น
จะกินให้
มันย้านเขาเจ้า เพราะมันมีคนพวกมาใส่กับใส่แห้วมายิงมัน มันก็เลยย้าน เรานี่ธรรมดาดอก เรามีแต่ให้อาหาร อาหารไปปะไว้ตั้งกล้อง ตั้งกล้องไลฟ์สดอิหยัง ถ่ายคลิปไว้
กดเลย
เพิ่นแล้วลงช่อง YouTube ให้เขาได้เบิ่ง
กะเออ
โอ้ ลงมาหลายอีหลีเด้อ
หิวข้าวแห้ง
สปีดเป็นมันหิวเดะนี่ สปีด ฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัด สปีดไวไวแหน่ คันบ่สปีดมันก็
พออันนั้นละได้ตัว
มันก็สิภาพมันโดน
พออันนั้นละได้จะไม่อยากที่โตใหญ่อู้ลำไรแต่หนูโตใหญ่
โอ้ เล็บ เล็บมันคมเป็นคมเดะ เห็นบ่มื้อนั้นจับมันมา จับมันมาเล่นมื้อนั้น โอ้ เล็บมันขูดเลือดออกหมด
จับตัวได้
จับกระรอกนี่นะ มันเล่นมือข้อยยังเป็นแผลอยู่
อยู่มองได้
เล็บ จับอยู่ เล็บมันคมขนาดใดกระรอกนี่
คง
โอ้ เห็นบ่มันขึ้นกกไม้ซั้นมันสิอยู่จั่งมันหยุมบักไม้ มันขูดมือข้อยมื้อนั้นเลือดข้อยจนออกหมด เจ็บก็เจ็บ
แซ่บดิ
โอ้ เลือดจนออกแล้วเล็บคมอีหลีกระรอก จะเบิ่งแต่มันปีนกกไม้มันติ ปุบปับปุบปับปุบปับ ความไวมัน
ไม่กินตอนเช้ายางไปออกวินบาร์เห็นตัวน้อยๆอยู่ยางไปกินหมากไม้ยางไปกินหมากไม้กกไม้ลูกมันนะลูกน้อยๆ
โอ้ย บ่แม่นกระเล่นบ่จัก ตัวน้อยน้อยหลายหลายบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
อยู่หั้นบ่
แม่นอยู่อยู่ท่าน
กระเล่นกระเล่น
มันยางไปกินหมากไม้แกไปกินหมากไม้กันไว้ไหวเว้ย
แล่นไวแหตัวน้อยน้อยไวบ่ไว ว่าสิเอาเวลาเอาน้ำไปให้มันกินมันก็บ่ค่อยกินปานใดนะ
แต่
อืม นี่นี่หมอนี่ย่องยังไง อ้าว ขอบคุณเด้อ ที่เข้ามารับชมจนจบ ทักทายสวัสดีมานั่งฟังโซเหล่กัน